พ่อคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
พ่อเฮ็ดหยังคะ
ม้วนปากกระตาก
ม้วนปากกระตาแม่นบ่ พ่อจะม้วนขอบปากตะกร้าเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะเป็น อี พี ที่
สามร้อย สิบหก
โอเค เยี่ยมมากเลยค่ะพ่อจำ อี พี ได้เลยค่ะ อี พี ที่สามร้อยสิบหกเด้อค่ะพี่น้องก่อนที่ม้วนขอบปากตะกร้าก็ฉีดน้ำก่อนเด้อค่ะเด้อนี่ค่ะฉีดน้ำให้ตอกอ่อนที่พ่อ ฉีดน้ำให้ตอกอ่อนก่อนเด้อค่ะพี่น้องนี่ค่ะ เอาเรามาดูม้วนขอบปากตะกร้ากันนะคะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นกับการจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่นค่ะพี่น้อง ขออนุญาตด้วยค่ะพี่น้องพ่อบอกว่าพ่อไม่อยากใส่เสื้อแล้วมันฮ้อน พ่อก็เลยเอาผ้าขาวม้า นะผ้าขาวม้าพาด พาดอย่างพ่อพาดบ้าเขียน
บ้า
<laughs> เราบอกว่าเอาผ้าขาวม้าพาดบ้าเด้อฮ้อนขี้ข้านใส่เสื้อมันฮ้อนพระสั้นว่าจัดตามคำขอพ่อเด้อค่ะพี่น้องอืม
มาเบี้ยงบ้าย
เออผ้าขาวม้าเบียงบายพ่อจะลำเซิงติ
มา
ลำเซิง หนูเห็นเขาลำเซิงนะพ่อ นี่ค่ะฉีดน้ำให้มันอ่อนซะก่อน พ่อคือสั่นแล้วไว้แท้
แต่มันจะถึงว่าบ่ถึง
โอ้ยเอาตามนั่นแหละพ่อซ้ำใดก็เอาตามนั่นแหละนี่ค่ะ มาเบิ้งเด้อค่ะพี่น้อง อีพีที่
ซ้ำใดกิน
อี พี ที่สามร้อยสิบหกค่ะ
มันบ่ถึงก็ บ่ได้เลย
เออ ปาดเหงาก็เก่าได้พ่อ หนูว่ายาวกว่าเดิม ยาวกว่าเดิมเยอะ
อย่างเหงา
อันตอก ยาวยาวเนี่ย นี่ม้วนหนังซี่เด้อค่ะพี่น้องนี่นี่นี่ม้วนขอบปากตะกร้าปาดเกือบคูมพันมาบ่ทันค่ะ เกือบพอม้วนแล้วก่อน ช่องครูพันธุ์ ตุลากันก็จะมีนำเสนอเกี่ยวกับสืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่องามชมชื่น แล้วก็จะถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ในสามเดือนค่ะจะเป็นการบูรณาการค่ะตามคอนเทนต์ตามคอนเซปต์ของช่องครูพันธุ์เด้อค่ะเด้อ พี่น้องอาทิว่าเออครูพันธุ์คือเว้าหลายแท้อันครูพันธุ์มีวัตถุประสงค์ของช่องหลายประเด็นเด้อค่ะพี่น้องครอบจะต้องเอ่อดำเนินการให้ครอบคลุมตามวัตถุประสงค์ของการจัดทำช่องที่ครูพันธุ์ได้ตั้งไว้ได้กำหนดไว้ค่ะ ว่าครูพันธุ์ทำอะไรบ้างในช่องครูพันธุ์เนี่ยค่ะ ก็จะถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทยเพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ช่วงนี้ครูพันธุ์เกษียณอายุราชการแล้วนะคะตั้งแต่วันที่สามสิบกันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครูพันธุ์ก็จะนำเสนอในเรื่องของเทคนิคการสอนลงในคลิปครูพันธุ์ค่ะ คือเป็นแบบบูรณาการไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำอาหารการทำจักสานของคุณพ่อนะก็จะมีในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทย บูรณาการเข้าไปด้วยนะคะเพราะว่าครูพันธุ์ก็ไม่ได้ไปสอนที่โรงเรียนแล้วค่ะเพราะว่า เกษียณอายุราชการแล้วนะคะแล้ว เอฟ ซี สามารถที่จะเข้าไปดูไปติดตาม ช่อง YouTube ครูพันธ์นะคะ การสอนได้ย้อนหลังนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี มาก ๆ เลยนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่ สามร้อยสิบหก ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ พ่อขาสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ